พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
ช่วงพักช่วงพิธีการ เสร็จ ก็จะใส่ให้ ครับว่าหมวกข้างหน้าเนี่ยลงมาระดับสายตาเวลาเรา นะครับ เวลาเรามองนะครับ ก็จะดูสง่านะครับ ข้างหลังปัดมาฝั่งซ้ายนิดนึงก็ได้ครับ รู้สึกมันจะเรือมันจะเอ็น จะตะแคงไปฝั่งนู้น ทั้งข้างหลังนะครับ ในส่วนของ จิตอาสานะครับ ของเราเนี่ยก็จะ เป็นจิตอาสาวันสำคัญของชาติไทยนะครับ ที่เราปฏิบัติกัน เป็นประจำทุกเดือน นะครับ ภารกิจหลักนะครับ ก็คือจิตอันแรกก็คือจิตอาสาพัฒนา ซึ่ง ก็คือวันนี้นะครับที่เราปฏิบัติกันเป็นการพัฒนา นะครับ อะไรก็ได้นะครับที่เป็นลักษณะการพัฒนาแต่ว่าจะต้องเป็นลักษณะ ก็คือในส่วนของภารกิจของจิตอาสานะครับ ก็จะอยู่ใน3ภารกิจหลักนี้ นะครับ ถ้านอกเหนือจากนั้นนะครับ ก็ไม่ควรที่จะ ไป ดำเนินการนะครับ ครับก็เดี๋ยวรอประธานสักครู่นะครับ ขณะนี้พร้อมแล้วนะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ประธานนะครับ ขึ้นสู่เวทีประจำอย่างเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบพิตรตรงหน้าปฏิบัติ เอาลง ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงหน้าปฏิบัติ เอาลง ครับลำดับต่อไป
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้านายนิมิต ปัทมเจริญในอำเภอชุมพวง พร้อมด้วยข้าเพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลา 70 ปี แห่งรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ปวงพระสงฆ์นิกร ใต้ร่มพระบารมีทั่วราชโยสุขแห่งปวงพระสงฆ์นิกร โครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่จำนวน 4,741 โครงการก่อให้เกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ ทั้งได้พระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแนวทางให้อาณาประชาราษฎร์ได้ดำเนินชีวิตโดยใช้ความรู้และสติปัญญาได้ไปทั่วทิศานุทิศ ด้วยดังดวงจิตที่บริสุทธิ์ ของปวงข้าพระพุทธเจ้าที่ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าจักน้อมนำแนวทางพระราชดำริ ที่ได้พระราชทานไว้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เหล่าปวงข้าราชการผู้นำชุมชน และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่อำเภอชุมพวง ได้พร้อมใจกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจ พัฒนาทำ
หมายความเคารพ หน้าไป เอามาลง ครับ เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 เฮ้
ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มาทำความดี ตามแนวพระราชดำริ ในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ทรงพระราชทาน โครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ที่จะสืบสาน ปฏิฐานขององค์พ่อก็คือ รัชกาลที่ 9 เราทุกคนล้วนเกิดในรัชกาลของพระองค์ท่านนะครับเป็นสิ้นเพราะนั้นแล้ว อานิสงส์ที่เรามาแสดง การรวมพลังเพื่อแสดงความจงรักภักดี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวันนี้ก็จะทำให้ทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขความวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
เคารพประธานในพิธีตรงหน้าไปอย่าง เอาตำบลทุกหมู่บ้านนะครับ ก็ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมจิตอาสาทุกครั้ง นะครับ เข้าไปรับแม่น้ำปิด วิ่งมา ทั้งหมดนะครับชูกำปั้นครับ เฮ้ ครับเฮ้แล้วต้องเสร็จนะครับงานวันนี้
ภารกิจแรกคือถ่ายรูปเข้าใจป่ะ
รวบรวมมาแล้วล้วนแต่เป็นดักข้อมูล รวบรวมมาแล้วล้วนแต่เป็นดักข้อมูลอยากให้กลัวคุณเพราะขอบคุณ มีแฟน มากมาย ต้องไปเรื่อยๆค่ะ จัดไปอีกสักหนึ่งผลงานก็หลอกก็ล่องกันละกันค่ะแก้วไปเอาจ้า ก่อนพี่น้อง ยอมเหลือกันได้ รักมาก แต่มี แย่ ต้องยังเสียดาย ได้ ยังยามแล อยากมา ที่เป็นยัง ที่อยากสิเว้าสู่ฟัง แต่ก็บ่กล้า ว่าอายไปมา ที่เพียง เพราะเป็นเพื่อน คล้ายกันกับแก้วแต่ไปแล้ว บ่ได้ เหลือเพียงสิ่งดีอายอยู่ในใจ สู่ฟัง แต่ก็ หมดหวังเพราะอายไป มา มีเพียงน้ำตา สายใต้ กับแก้ว แต่กินแล้วทวงกันบ่ได้ เหลือเพียงสิ่งดีอายอยู่ในใจ จดจำไปจนถึงวันตายต้องมา
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่น